โรงเรียนน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม นำความรู้ คู่เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษา ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางรุจิรัตน์ บุตรโคสา นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องมาตรการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาด และเป็นไปตามศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค และมิให้เป็นการกระทบต่อสุขภาพของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน ทางโรงเรียนจึงได้จัดการเรียนการสอน โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการกำหนดรูปแบบมีทั้งหมด ห้า รูปแบบได้แก่ หนึ่ง On-site สอง On Air สาม ออนไลน์ สี่ On Demand ห้า On Hand โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด จึงได้ดำเนินการประชุมครูบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อปรึกษาหารือแนวทางการจัดการเรียนการสอน โดยมีมติให้ครูประจำชั้น จัดตั้งกลุ่มเพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และ เฟซบุ๊ก เพื่อดำเนินการสำรวจความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครอง จากผลการสำรวจพบว่านักเรียนและผู้ปกครองมีความพร้อมที่แตกต่างกันไปในการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand On Air และออนไลน์ โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด จึงดำเนินการปรับวิธีการเรียนรู้สู้วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบ On Hand ครูประจำชั้นจัดใบงาน ใบความรู้ หนังสือเรียน และแบบฝึกหัดให้กับนักเรียน เป็นลักษณะแบบเรียนสำเร็จรูป ให้นักเรียนรับไปเป็นชุดไปเรียนด้วยตนเองที่บ้าน โดยมีครูออกไปเยี่ยมบ้านเป็นครั้งคราว หรือให้ผู้ปกครองทำหน้าที่เป็นครูคอยช่วยเหลือ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง และถึงแม้โรงเรียนจะปิด แต่ต้องไม่หยุดการเรียนรู้ ครูประจำชั้นติดต่อกับนักเรียน ติดตามงานและการเรียนทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และ เฟซบุ๊ก นัดการรับส่งใบงานทุกวันจันทร์ ตามการแบ่งช่วงเวลาของแต่ละชั้น เพื่อลดความเสี่ยง สอง รูปแบบ On Air สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมในด้านอุปกรณ์ทีวี และจานดาวเทียม เค ยู Band และแบบ C Band รับชมการออกอากาศผ่าน ดี แอล ที วี เป็นตัวหลักในการกระจายการสอน โดยใช้โรงเรียนวังไกลกังวลเป็นฐานในการจัดการเรียนการสอน สามารถดูได้ทั้งรายการที่ออกตามตาราง และรายการที่ดูย้อนหลัง นักเรียนสามารถรับชมช่อง ดี แอล ที วี จากการออกอากาศทางแอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี สาม แบบออนไลน์ ครูประจำชั้นเป็นผู้จัดการเรียนการสอนผ่าน Google Meet แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook มีการจัดตารางเรียนตามรายวิชาและช่วงเวลาที่เหมาะสม ให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้เนื้อหาแบบบรรยาย โต้ตอบ ซักถาม ชี้แจง การทำแบบฝึกหัดต่างๆ มีการจัดทำห้องเรียน Google Classroom เพื่อให้นักเรียนได้ส่งงาน และค้นเนื้อหาความรู้ และเพื่อเป็นคลังความรู้ และสื่อการเรียนรู้ ครูประจำชั้นได้จัดทำคลิปวิดีโอ สื่อการเรียนรู้ให้นักเรียนสามารถรับชมผ่าน Google Site ของโรงเรียน โดยใช้โปรแกรมและแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Microsoft PowerPoint แอป CapCut แอป KineMaster เป็นต้น เพิ่มเติมจากเนื้อหาในชั้นเรียน เพิ่มความสนใจ และความหลากหลายในการเรียนรู้สำหรับนักเรียน เมื่อดำเนินการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆแล้ว มีการรายงานให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบทุกสัปดาห์ นวัตกรรมที่นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นวัตกรรม แวงตาด ซี คิว เอส โมเดล รูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นวัตกรรมที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน เป็นการพัฒนาทักษะทางวิชาการให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก Quality Student หมายถึง คุณภาพของนักเรียน คือ นักเรียนจะต้องมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ สาม อาร์ แปด ซี Quality Teacher หมายถึง คุณภาพของครู คือ ครูต้องเป็นบุคคลที่มีการจัดการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้เข้าสู่ความพร้อมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Quality Director หมายถึง คุณภาพของผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนต้องเป็นบุคคลที่เอื้ออำนวยให้เกิดการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา เป็นผู้สนับสนุนครูและห้องเรียนอย่างสุดเต็มกำลัง Quality School หมายถึง คุณภาพของโรงเรียน คือ โรงเรียนต้องมีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการที่เข้มแข็ง ครูจัดการเรียนรู้บรรลุตามหลักสูตร เป็นโรงเรียนที่มีเป้าหมายทางการศึกษาที่ชัดเจน ครูมีจิตวิญญาณร่วมกันอย่างเข้มแข็ง เน้นการสอนที่กระตือรือร้น โรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมที่เขียวสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย Social Learning หมายถึง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่สอดคล้องการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ในรูปแบบออนไลน์ นวัตกรรม กิจกรรมถอดบทเรียน เรียนปนเล่น เน้นสุจริต เป็นการนำเกมภาษาอังกฤษที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนาน ให้นักเรียนได้นำไปเล่นที่บ้านกับครอบครัวของตนเอง พร้อมทั้งได้รับความรู้ในวิชาภาษาอังกฤษ ทั้งสอดแทรกความรู้ คุณลักษณะที่ดีทั้ง ห้า ประการ เพื่อร่วมกันต้านการทุจริต ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต สอง มีจิตสาธารณะ สาม ความเป็นธรรมทางสังคม สี่ ความรับผิดชอบ ห้า ความเป็นอยู่อย่างพอเพียง อีกทั้งยังเกิดความสามัคคี มีวินัยในการเล่นเกมในกลุ่ม และยังมีความสนุกสนาน ฝึกทักษะทั้ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ด้านกระบวนการคิด สอง ความมีระเบียบวินัย สาม ความซื่อสัตย์ สี่ ความพอเพียง ห้า มีจิตสาธารณะ จากการดำเนินการดังกล่าว โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด ปรับการเรียนรู้ในช่วงวิกฤตนี้ จะต้องถือเอาผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการติดตามผู้เรียน สังเกตเห็นถึงพัฒนาการ ความเข้าใจ และปัญหา แล้วสามารถปรับปรุงหรือแก้ไขได้ทันท่วงที โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด มีความมุ่งมั่นให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยสูงสุด